แผนภาพกล่อง เหมือนมอต้นเรียน
อืม
เรียนอีกแล้วแม่งเรียนทุกอย่างเลยมอต้น ใช่ไหมนาย
อะไรนะ
มอต้นเรียนไหม
แต่เปล่า
อ่าชื่อว่า box plot box plot box plot เฮ้ยมันมีขีดปะวะ ดูดิ
ไว้ไอแพดนะ
เออไม่มีไม่มี
แล้วพอดพอด
อ้าวขำเลยเว้ย <laughs> ทีนี้แผนภาพกล่องเนี่ยมัน อ่า มีสองแบบมีสองแบบมีสองแบบนะ แบบแรก แบบที่ไม่มีค่านอกเกณฑ์ พี่ใช้คำนี้นะ ไม่มีค่านอกเกณฑ์ กับแบบที่สองคือแบบมีค่านอกเกณฑ์ พี่จะบอกว่า ค่านอกเกณฑ์เป็นคำศัพท์ของหลักสูตรใหม่ ปกติมันมีแบบเดียว ไม่ต้องมาเรียน วุ่นวายอะไรพวกนี้ มันเพิ่งเพิ่มเข้ามา เป็นคำศัพท์ของหลักสูตรใหม่ คืออย่างที่พี่บอกตอนต้นว่าสถิติเป็นบทที่มีการเปลี่ยนหลักสูตรถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครึ่งหนึ่งอะ โละใหม่โละใหม่โละใหม่ครึ่งหนึ่งเลย คือพี่ก็ต้องมาอัปเดตใหม่นะ ทีนี้แผนภาพกล่องถ้าเอาแบบง่ายๆนะ พี่เขียนความหมายนะ คือ การแบ่งจำนวนข้อมูลแบบควอไทล์ การแบ่งจำนวนข้อมูล แบบควอไทล์ เดี๋ยวเรามาเรียนแบบแรกก่อน แบบแรกคือแบบที่ไม่มีค่านอกเกณฑ์ ไม่มีค่านอกเกณฑ์ ทีนี้การแบ่งจำนวนข้อมูลแบบควอไทล์คือแบ่งสี่ส่วนหรือแบ่งร้อย แบ่งสี่ส่วน เดี๋ยวพี่ทวนนะ เดี๋ยวพี่ทวนนะ อันนี้คือแบ่งจำนวนแบบควอไทล์เนาะ คือซ้ายสุดก็เอางี้ เอางี้ แบ่งยังไงนะ ครึ่งหนึ่งก่อน อันนี้คือสองส่วน ใช่ไหม แล้วก็โซนซ้ายกับโซนขวาแบ่งอย่างละครึ่ง ก็จะมีสี่ส่วน ใช่ไหม ที่พี่บอกว่าขีดแรกเนี่ยคะแนนน้อยสุดก็เป็นมิน ถัดไปก็ คิว หนึ่ง คิว สอง คิว สาม แล้วก็ แม็ก แบบนี้ แล้วจำนวนคนก็มองเป็นทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็แต่ละส่วนก็ ยี่สิบห้า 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 จำได้ไหมอันนี้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แบบนี้หมดเลย อย่างที่พี่เคยสอนพี่บอกว่าถ้าเราได้คะแนนเท่ากับควอไทล์ที่หนึ่งก็ชนะคนมา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าควอไทล์ที่สองก็ห้าสิบ ควอไทล์ที่สามก็เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้เราวาดแผนภาพกล่อง เดี๋ยวเดี๋ยววาดตามพี่นะ วาดแบบนี้ก่อน วาดกล่องมาอันนึง แล้วก็มันจะมีขีดขั้น แต่ขีดขั้นเราเขียนแบบนี้เอียงๆ เขียนเอียงๆเลย แล้วก็วาดขาของมัน แล้วก็มีจุดทึบอ่ะค่ะ วาดขาของมัน วาดขาของมัน แล้วก็มีจุดตรงนี้ จุดตรงนี้ เรียบร้อย วาดเอียงๆนะ ไม่ต้องกลางนะ อ่าเนื่องจากแผนภาพกล่องพี่บอกว่ามันคือการแบ่งจำนวนข้อมูลแบบใครนะ คอทายเนี่ยมันมันเป็นอย่างนี้ ตำแหน่งเนี้ยสัมพันธ์กัน เราไม่ต้องวาดแบบพี่นะ เริ่มต้นก็คือคะแนนน้อยสุด แบบนี้เลย ถัดไปคือใครนะ คิว หนึ่ง แต่ตรงนี้ คิว หนึ่ง ถัดไปอ่ะ เนี่ยตรงนี้ คิว สอง ถัดไป เอ้าลืมจุดตรงนี้ ตรงนี้ คิว สาม แล้วก็สุดท้ายอ่ะ แม็ก และในเมื่อมันเป็นการแบ่งจำนวนข้อมูลแบบควอไทล์แสดงว่าแต่ละช่วงแต่ละช่วงอ่ะ
เวน
ต้องมีจำนวนคน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทันไหม ทันไหมทันไหม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย คิว หนึ่ง คิว สอง แล้วก็ คิว สอง คิว สาม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คิว สาม กับ แม็ก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทีนี้คำถามที่ข้อสอบจะหลอกเขาจะถามว่าจำนวนคนระหว่าง คิว หนึ่ง กับ คิว สอง มันน้อยกว่ามากกว่าหรือเท่ากับจำนวนคนระหว่าง คิว สอง กับ คิว สาม อันนี้คือเป็นการถามนะ เป็นการถามนะ ว่าจำนวนคนระหว่าง คิว หนึ่ง กับ คิว สอง มันน้อยกว่า มันมากกว่า หรือมันเท่ากับจำนวนคนระหว่าง คิว สอง และ คิว สาม อ่ะ นายเรียนกับพี่มาก่อน นายบอกกูรับจบตลอด <laughs> อย่างนี้นะ จำนวนคนระหว่าง คิว หนึ่ง กับ คิว สอง มีกี่เปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้า แล้วระหว่าง คิว สอง กับ คิว สาม ก็ ยี่สิบห้า ต้องตอบเท่ากัน เรา เราไม่สามารถดูความห่างได้ ใช่ไหม เราไม่สามารถดูความห่าง ต้องตอบว่าเท่ากัน แต่ถ้าอธิบายเพิ่มเหมือน เหมือนว่าโซนที่แคบอ่ะ เหมือนมัน เหมือนยืนเบียดกัน เหมือนเอาแบบยี่สิบห้าคนอ่ะ เออ อารมณ์ประมาณแบบมายืนเบียดกันอ่ะ แต่ว่าไอโซนนี้เหมือนยืนห่างๆกัน แต่คือจำนวนคนเท่ากัน แค่ยืนเบียดกับยืนห่าง ต้องตอบเท่ากันนะ อย่าโดนไอ้นี้หลอกนะ อย่าโดนหลอกนะ แผนภาพกล่องที่มีค่านอกเกณฑ์ เนี่ยตามเนี้ยเขาบอกว่านอกจากนี้แผนภาพกล่องสามารถใช้ในการตรวจสอบว่ามีข้อมูลที่ต่างไปจากข้อมูลส่วนใหญ่หรือไม่ คือไอ้ข้อมูลที่ต่างไปจากข้อมูลส่วนใหญ่อะมันเรียกว่าค่านอกเกณฑ์ อีกรอบหนึ่งนะ คือข้อมูลที่ต่างไปจากข้อมูลส่วนใหญ่อะคือข้อมูลที่ไม่เกาะกลุ่มอะเขาชื่อว่าค่านอกเกณฑ์ แล้วทีนี้เขาให้ขั้นตอนการเขียนแผนภาพกล่องมา เพราะว่าถ้าเป็นข้อสอบของโรงเรียนถ้าเป็นวิธีทำอ่ะเขาก็จะออกแบบนี้ให้เขียนแผนภาพกล่องอย่างของเบนก็ออกนะ ให้เขียนแผนภาพกล่องเนี่ยจะออกแบบนี้เนี่ยคือขั้นตอนการเขียน เขียนแผนภาพกล่อง ขั้นตอนแรก ทำการเรียงยังไงทำการอะไรก่อนนะ เรียงข้อมูลจากน้อยไปมาก พอเรียงจากน้อยไปมากแล้วหาค่าต่ำสุดและหาค่าสูงสุด อันนี้หามินกับแม็ก อันนี้คือขั้นตอนแรก แล้วขั้นตอนสองหาอะไรนะ คิว หนึ่ง คิว สอง คิว สาม เราเราจำได้อยู่แล้ว มันต้องไปเข้าสู่ตำแหน่ง แล้วก็ไปดูว่ามันอยู่คนไหน ทันไหม แล้วก็ขั้นตอนที่สาม เขาให้เราหาค่าอะไร คิว หนึ่ง ลบ หนึ่งจุดห้า คูณ คิว สาม ลบ คิว หนึ่ง และหาค่าของ คิว สาม บวก หนึ่งจุดห้า คูณ คิว สาม ลบ คิว หนึ่ง หานี้มาก่อนนะ และก็ขั้นตอนที่สี่ พิจารณาว่าข้อมูลชุดที่เราหาอยู่เนี่ยมีค่านอกเกณฑ์หรือไม่ โดยกำหนดความหมายของค่านอกเกณฑ์ว่าค่านอกเกณฑ์ คือข้อมูลที่น้อยกว่า คิว หนึ่ง ลบ หนึ่งจุดห้า คูณ คิว สาม ลบ คิว หนึ่ง ก็ไอ้ก้อนด้านบนที่เราหามานี่แหละ หรืออาจจะเป็นข้อมูลที่มากกว่า คิว สาม บวก หนึ่งจุดห้า คูณ คิว สาม ลบ คิว หนึ่ง นั่นเอง ก็คือมากกว่าไอ้ก้อนด้านบนนี่แหละ ทีนี้ถ้าไม่รู้เรื่องเดี๋ยวพี่พาทำในโจทย์ จดตัวอย่างไปก่อน ตัวอย่างที่หนึ่ง อ่ามีเลขแป๊บหนึ่งนะสี่ ห้า เจ็ด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบห้า สิบเจ็ด สิบแปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ด ตัว คำสั่งคือวาดแผนภาพกล่องแค่นี้ วาดแผนภาพกล่องจดมาก่อนนะจดมาก่อนนะ อะไรร่วง ทีนี้ขั้นตอนแรกเขาให้เรียงข้อมูลมันเรียงมาแล้วแล้วก็หาต่ำสุดกับสูงสุดก็หาได้อยู่แล้วต่ำสุดคือสี่ สูงสุดคือสิบแปด ทีนี้เสร็จแล้วขั้นตอนสองเขาบอกว่าหา คิว หนึ่ง คิว สอง คิว สาม ก็ไปเข้าสู่ตำแหน่ง พี่เขียนนะ ตำแหน่งควอไทล์ มันจะเป็น n บวกหนึ่งหารด้วยใครนะหารด้วยสี่แล้วคูณ r พี่ขอหารวดเดียวนะเพราะว่าพี่ขี้เกียจเขียนสูตรใหม่ คือเราต้องหาควอไทล์ทั้งสามอันนะ ถ้าจะหาควอไทล์ที่หนึ่งพี่เขียนแบบนี้นะขอขี้โกงเลยแทน r เป็นเลขหนึ่ง เราก็จะได้ตำแหน่ง คิว หนึ่ง n เป็นสิบเอ็ดมาบวกหนึ่งได้สิบสองส่วนสี่ แล้วก็คูณกับหนึ่งได้สาม สามนี่คือคำตอบไหม ไม่มันคือตำแหน่งตอบ เจ็ด ทันไหมคนที่สามได้เจ็ด เพราะฉะนั้น คิว หนึ่ง ตอบเจ็ด อยากจำได้นะจำได้นะ ถัดไปตำแหน่งควอไทล์ที่สองก็แทน r เป็นเลขสอง เราก็จะได้ตำแหน่ง คิว สอง n ก็สิบเอ็ดบวกหนึ่งเป็นสิบสองส่วนสี่คูณสอง ซึ่งสี่ไปตัดสิบสองเหลือสาม สามมาคูณสองได้หก คนที่หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ได้สิบเอ็ดใช่ไหมนาย แล้วก็ตำแหน่งควอไทล์ที่สาม ก็แทน r เป็นเลขสาม n เป็นสิบเอ็ดบวกหนึ่งเป็นสิบสองส่วนสี่คูณกับสาม สี่ไปตัดสิบสองเหลือสาม สามคูณสามได้เก้า คนที่เก้า คนนี้สิบเอ็ด สิบ เออ สิบห้า อันนี้จบขั้นตอนที่สองนะ แล้วก็ขั้นตอนที่สามเป็นการหาค่านอกเกณฑ์ ทีนี้ค่านอกเกณฑ์พี่เขียนอธิบายให้รอบหนึ่ง ค่านอกเกณฑ์ คือข้อมูลที่น้อยกว่า คิว หนึ่ง ลบ หนึ่งจุดห้า คูณ คิว สาม ลบ คิว หนึ่ง หรืออาจจะเป็นข้อมูลที่มากกว่า คิว สาม บวก หนึ่งจุดห้า คูณ คิว สาม ลบ คิว หนึ่ง ก็ได้ คือเอาง่ายๆเลยว่าค่านอกเกณฑ์จะมีโซนน้อยกับโซนมาก เดี๋ยวเราหาโซนน้อยก่อน โซนน้อยหายังไง ก็คอไทที่หนึ่งได้ใครนะ ได้เจ็ด พี่เขียนนะ พี่เขียนนะ ได้เจ็ด แล้วก็ลบ หนึ่งจุดห้า เดี๋ยวพี่ขอหา คิว สาม กับ คิว หนึ่ง แยก คู่นี้นะ คิว สาม ลบ คิว หนึ่ง ก็เอา สิบห้า กับ เจ็ด ลบกันเหลือใคร เหลือ แปด ตรงนี้ได้ แปด สิบห้า คูณ แปด ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ มีจุดก็คือเป็น เจ็ด ลบ สิบสอง ได้ ลบ ห้า เพราะฉะนั้นค่านอกเกณฑ์ฝั่งน้อยคือข้อมูลที่ได้อะมันจะต้องน้อยกว่าลบห้า ไม่มี เพราะว่าน้อยสุดคือ สี่ ถ้ามันมีลบสิบ ลบยี่สิบ ค่อยตอบว่ามีค่านอกเกณฑ์ ทันไหม เพราะว่าค่านอกเกณฑ์ต้องเป็นข้อมูลที่ที่น้อยกว่าลบห้า ข้อมูลที่น้อยกว่าลบห้า ซึ่งในโจทย์ไม่มี ทีนี้ไม่ไม่ใช่ว่ามันจะไม่มีเลย เราก็มาหาข้อมูลฝั่งมากก่อน เนี่ยเนี่ยค่านอกเกณฑ์ฝั่งมาก ข้อมูลที่ ลืมคำว่าที่ คิว สาม คือใครวะ สิบห้าป่ะ บวก หนึ่งจุดห้า คิว สาม ลบ คิว หนึ่ง ได้ แปด สิบห้า คูณ แปด ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ มีจุดอันนึงเป็น สิบสอง ได้ยี่สิบอะไร ยี่สิบเจ็ด แสดงว่าค่านอกเกณฑ์ฝั่งมากคือข้อมูลที่มากกว่า ยี่สิบเจ็ด มีปะ ไม่มี เยอะสุดคือใคร สิบแปด แสดงว่าแผนภาพกล่องที่เรากำลังจะวาดอ่ะ เป็นแผนภาพกล่องที่ไม่มีค่านอกเกณฑ์ ถ้าไม่มีค่านอกเกณฑ์วาดปกติ วาดปกติเลย เดี๋ยวพี่วาดให้ดูนะ วาดปกติเลย แล้วก็วาดกล่องขึ้นมา วาดขาให้มัน วาดขาให้มัน แต่อย่าเพิ่งลง คิว สอง นะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันใกล้ คิว หนึ่ง หรือ คิว สาม ต้องลงมินก่อน มินคือใครนะ สี่ ตรงนี้นะ แม็ก อ่ะ ลงแม็กก่อนก็ได้ สิบแปด คิว หนึ่ง เจ็ด คิว สาม อ่ะ สิบเอ็ด ป่ะ เอ้ย สิบเอ็ด มัน คิว สอง ป่ะ สิบห้า ทันไหม ทันไหม ซึ่ง คิว สอง ที่เป็น สิบเอ็ด มัน มัน มันใกล้เลขเจ็ดหรือใกล้ สิบห้า เอ้ย หรือมัน กึ่งกลางป่ะ เออ มันห่างเท่ากัน แสดงว่าถ้าเป็นโค้งก็โค้งปกติในอยู่ตรงกลางพอดี ใน คิว สอง สิบเอ็ด ใช่ไหม ห่างสี่ เออ เท่ากัน ถ้าเขาให้อธิบายเส้นโค้งก็โค้งปกติ แบบนี้เลย เสร็จแล้วตัวอย่างที่สอง พี่เอาโจทย์เดิมนะ เดี๋ยวพี่อธิบายต่อนะ คือเราจะได้ไม่ต้องไปคิดค่าพวกนี้ใหม่ โจทย์เดิมเป็นเลขสี่ป่ะ แต่พี่ พี่เปลี่ยน พี่เปลี่ยน คือ คือมัน มันใช้ควอไทล์อันเดิมได้หมดเลย จะได้ไม่ต้องคิดใหม่ พี่เปลี่ยนเป็นลบสี่สิบ ห้า เจ็ด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบห้า สิบเจ็ด อันเก่าเป็นสิบแปดป่ะ พี่เปลี่ยนเป็นร้อยแปดสิบ ข้อมูลเท่ากัน แสดงว่า ถ้า จำนวนข้อมูลเท่ากันน่ะ ควอไทล์หนึ่ง สอง สาม ก็ต้องทำไมด้วย เท่ากัน คือมันไม่มีผลอยู่แล้วนะ เพราะว่าเลขที่พี่เปลี่ยนน่ะ พี่เปลี่ยนตัวที่หนึ่งกับตัวสุดท้ายอ่ะ ควอไทล์ไม่มีผลอยู่แล้ว เช่น ควอไทล์ที่หนึ่ง ตำแหน่งเท่าไหร่นะ ตัวที่สามใช่ไหม ข้างบนใช่ไหม ตัวที่สามที่เราหามาก่อนอันนี้ก็คือใครอยู่ดี เจ็ด คิว หนึ่ง ได้เจ็ดอยู่ดี คิว สอง มัน ตัวที่ไหนนะ หกป่ะ ก็ไม่มีผล เพราะว่าเราเปลี่ยนแค่หัวท้าย ก็ตอบอะไรอยู่ดี สิบเอ็ด คิว สาม ตัวที่เก้า ก็ไม่มีผล ตอบ สิบห้า เหมือนเดิม ก็คือ ลอกไออัน อันแรกได้เลยอะ แล้วเราก็ต้องหาใครนะ คิว สาม ลบ คิว หนึ่ง แต่มันก็เหมือนกันอะได้แปด เพราะฉะนั้นเราก็ทำการหาค่านอกเกณฑ์ ทันไหม ค่านอกเกณฑ์ก็ ต้องเป็นข้อมูลที่ น้อยกว่าใครนะ ที่เราคิดเลขมาแล้ว ดูก่อน ลบห้า ข้อมูลที่น้อยกว่าลบห้า มีไหม มี คือใครนั่นเอง ลบสี่สิบ แล้วพี่แบ่งอย่างเงี้ยนะ จะได้รู้ว่าไอเนี่ยคือค่านอกเกณฑ์ ต่อนะ เดี๋ยวพี่ไปกรอบอันนี้มาดีกว่า เดี๋ยวเรางง เนี่ยเนี่ยพวกเนี้ยอันเดียวกันใช้อันเดียวกัน อันนี้คือเรามาหาค่านอกเกณฑ์ถูกต้องไหม อ่ะเรียบร้อย คือขอขี้โกงนิดหน่อย แล้วก็อีกอันนึงก็เป็นข้อมูลที่ทำไมนะ
เรา
มีปะ
ร้อยแปดสิบ
มี ร้อยแปดสิบ ก็เลยแบ่งนี้ เพราะว่าอันนี้มากกว่า ยี่สิบเจ็ด แบบนี้นะ แสดงว่าข้อนี้มีค่านอกเกณฑ์ทั้งฝั่งน้อย แล้วก็ค่านอกเกณฑ์ทั้งอะไรนะ ฝั่งมาก แค่นี้ก่อน แค่นี้ก่อน ให้จดไปก่อน เดี๋ยวต้องวาดแผนภาพกล่อง ก็เสร็จแล้ว ทำนะ ทำนะ อ่ะ วาดแผนภาพกล่องก่อน เดี๋ยว เดี๋ยว พี่วาดอะไรนะ นี่ วาดแผนภาพกล่องไปก่อน แล้วก็เราจะต้องวาดขาให้มัน อันนี้ขาให้มัน คิว หนึ่ง คือใครนะ เออ งั้นพี่เขียน คิว หนึ่ง ก่อนนะ อันนี้เจ็ดป่ะ แล้ว คิว สาม อ่ะ สิบห้า แล้วก็ตรงกลางพอดี คิว สอง ได้ สิบเอ็ด แต่ว่าไอ้ตรง ตรง เขาเรียกว่าตรงท้าย ไอ้ตรงเริ่มต้นกับสิ้นสุดอ่ะ จะไม่ใช่มินกับแม็กแล้ว เดี๋ยวฟังดีๆนะ ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย จะไม่ใช่มินกับแม็กแล้ว เพราะว่ามันเป็นแผนภาพกล่องที่มีค่านอกเกณฑ์ ทันไหม เดี๋ยว เดี๋ยวพี่อธิบายตรงนี้นะ ก้อนนี้ ก้อนนี้ ก้อนนี้ก่อนนะ ตรงตำแหน่งเริ่มต้นน่ะ มันเป็นข้อมูลที่น้อยสุด แต่ห้ามน้อยกว่าค่านอกเกณฑ์ พี่พูดอีกรอบนะ มันคือข้อมูลที่ทำไมนะ น้อยสุด แต่ห้ามน้อยกว่าค่านอกเกณฑ์ พี่เลื่อนดูนะ ค่านอกเกณฑ์คือใคร เออ คือมันห้ามเกินลบสี่สิบอ่ะ ก็ต้องตอบใคร ห้า เลขถัดไป ต้องตอบห้า ตำแหน่งนี้ แล้วลบสี่สิบที่เป็นค่านอกเกณฑ์ เขาจะเขียนกากบาทตรงนี้ เป็นลบสี่สิบ เหมือนว่ามันอยู่ข้างนอกอ่ะ เหมือนเป็นโซนค่านอกเกณฑ์อ่ะ ต่อมาตรงนี้ไฮไลท์สีม่วง ไม่ใช่ max ไม่ใช่ max มันคือข้อมูลที่มากสุด แต่ห้ามเกินค่านอกเกณฑ์ เห็นไหมพี่แบ่งให้แล้ว เนี่ย ต้องดูแค่ก้อนเนี้ย เพราะว่าหลังจากนี้เกินค่า ใครมากสุด สิบเจ็ด ก็ใส่ สิบเจ็ด ค่านอกเกณฑ์ฝั่งมาก ตรงนี้ หนึ่งร้อยแปดสิบ กากบาทไปเลย แบบนี้ ย้ำนะไม่ใช่ min กับ max แล้ว มันคือข้อมูลน้อยสุด แต่ห้ามเกินค่านอกเกณฑ์ คือข้อมูลมากสุด แต่ห้ามเกินค่านอกเกณฑ์ ถ้าถามว่าค่านอกเกณฑ์มัน เอ่อมีผลอะไร พี่สรุปสั้นๆเลยว่า ค่านอกเกณฑ์ เราหาที่จดเองนะ ค่านอกเกณฑ์ ทำให้ x bar x bar เพี้ยนใช้คำนี้แล้วกัน งงงงคำว่าเพี้ยนไหม ไม่ไม่งงเนาะเออ x bar เพี้ยน หมายความว่าไง เช่น อย่างตัวอย่างที่สองค่านอกเกณฑ์คือใครนะ ลบสี่สิบกับหนึ่งร้อยแปดสิบ เดี๋ยวเรานึกตามนะ ถ้าเกิดว่าเราหาค่าเฉลี่ย แล้วเราเอาลบสี่สิบกับหนึ่งร้อยแปดสิบมารวมด้วยแล้วว่าเลขแปลกไหม แปลก เพราะว่าตัวอื่นที่มันเกาะกลุ่มอะคะแนนมันเท่าใกล้กันหมดเลยอะ ใช่ไหมพอเอาหนึ่งร้อยแปดสิบเลขที่มันโดดลบสี่สิบเลขที่มันโดด x bar เพี้ยนอยู่แล้ว แต่กลับกันถ้าตัดค่านอกเกณฑ์ทิ้ง อันนี้ x bar ใกล้เคียงความจริงทันไหมเพราะฉะนั้นข้ออ่ามันมีผลตรงที่ทำให้ x bar มันเพี้ยนจะได้เห็นภาพ